สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่สื่อถึงความเป็นอินเดียชัดที่สุดเลยนะคะ กูดว่าต้องที่นี่เลยค่ะ ตลาด ไม่ว่าจะเป็นเมืองใหญ่เมืองเล็กก็จะมีตลาดนับสิบนับร้อย อย่างมุมไบที่กูดพาทุกคนมาเที่ยวเนี่ยนะคะ เขามีตลาดอยู่เยอะมากๆ มีทั้งตลาดสไตล์อังกฤษ ตลาดดอกไม้ ตลาดแต่งงาน แล้วก็อีกสารพัดตลาดที่นักท่องเที่ยวนิยมไปกัน แต่ว่าที่มุมไบเนี่ยเขาจะมีอยู่ตลาดหนึ่งค่ะทุกคนดังเป็นพลุแตก แต่ว่านักท่องเที่ยวไม่กล้าไปกัน ตลาดปลามุมไบค่ะ ถ้าอ่านจากรีวิวของคนยุโรปแล้วส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเสี่ยงตาย เสี่ยงโดนเหยียบ เสี่ยงตกทะเล เสี่ยงเชื้อโรค แต่กูดว่านะคะ ตลาดปลาอินเดียเนี่ยก็คงจะไม่ต่างกับตลาดปลาไทยบ้านเรามากนักหรอกค่ะ เราคนเอเชียน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้มาถึงที่แล้ว เราจะไปพิสูจน์กันค่ะ ตอนนี้นะคะยังไม่7 โมงดีเลยคุณผู้ชม เพราะว่าที่แรกของเราวันนี้ต้องเช้าหน่อย เขาบอกกันว่าถ้าหลังจากช่วงเวลานี้แล้วนะคะ เราก็จะไม่ได้เห็นอะไรแล้ว แล้วที่สำคัญนะคะ ในแต่ละวันเนี่ยมีแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวเท่านั้นค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือแซซูนด็อกหรือว่าท่าเรือแซซูนค่ะคุณผู้ชม แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าที่นี่ค่ะเป็นมากกว่าท่าเรือ พอเราเดินผ่านป้ายแซซูนด็อกเข้ามาปุ๊บนะคะ ยังไม่ใช่โซนสะพานปลาเลย แต่เราเนี่ยจะต้องเดินผ่านโซนโกดังอาคารพาณิชย์ต่างๆ เข้าไปก่อนค่ะ ระหว่างทางเนี่ยสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยหนุ่มสาวชาวอินเดีย แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีสันสดใสละลานตามากค่ะ มีทั้งคนซื้อคนขาย คนเข็นของเข้าออกเดินสลับกันไปมา แถมยังมีรถจอดเอาของขึ้นลงอย่างไม่มีแบบแผนด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยมาเดินตลาดสดสไตล์เอเชียเนี่ยก็คงรู้สึกขวัญเสียกับความโกลาหลบ้างค่ะ แต่สำหรับคนชอบเดินตลาดอย่างกู๊ดว่าเหมือนเมืองไทยเนี่ยแหละค่ะ โดยเฉพาะนะคะ หนุ่มๆที่มาขายพวงมาลัยที่นี่เนี่ยจะ popular มากๆในกลุ่มแม่ค้า เพราะเขาเชื่อว่าการไหว้เทพเจ้าก่อนค้าขายจะทำให้เฮงๆรวยๆนั่นเองค่ะ
ต่อเลยอ่ะ นี่มาเพิ่ม
Thank you.
ไทยเลย
थाईलैंड।
ตอนแรกมาคนเดียวครับ พอเห็นกล้องปุ๊บเดินมาใหญ่เลยครับ
ธิดาพบแฟนคลับ
เดี๋ยวเราจะต้องเดินทะลุจากตรงนี้ไปยังจุดหมายของเราค่ะ สะพานปลาตรงนั้นจะมีเรือจอดเทียบขนส่งปลามายังพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ และยิ่งเดินเข้าใกล้สะพานปลาคนก็ยิ่งแน่นมากเลยนะคะ พอมาถึงตรงคอขวดก่อนจะเข้าไปถึงเนี่ย เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมเขาถึงเตือนเรื่องของการตกทะเล ตรงนี้จะเป็นทางเดินแคบๆไม่มีราวกั้น ไม่มีคำเตือนด้วย แถมคนที่ซื้อปลาเสร็จก็จะเบียดกันออกมา คนที่อยากจะเข้าไปซื้อปลาก็จะกรูกันเข้าไป กลายเป็นจลาจลย่อมๆเลยนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่ายังมองไม่เห็นทางเลยนะคะ แต่รู้ว่าตลาดปลาเนี่ยอยู่ด้านหน้าแน่นอน เพราะกลิ่นปลาเนี่ยมาเต็มๆเลยค่ะทุกคน
ตอนแรกนะคะคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าเข้ามาเนี่ยมีคนเยอะมากแล้วในช่วงที่ยุ่งๆเนี่ยทุกคนเลยค่ะหน้าตาดุเสียงดังตะโกนใส่กันกลัวมากตอนแรกเนี่ยไม่กล้าเดินเลยแต่พอยกกล้องเท่านั้นคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ทุกคนเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยค่ะจากที่หน้าบึ้งเสียงดังเจอกล้องปุ๊บนะคะยิ้มยกมือชู2นิ้ววิ่งเข้ามาถ่ายรูปด้วยค่ะกลายเป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็เป็นมิตรมากๆเลยล่ะค่ะเอาเป็นว่านี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ที่ Sassoon Dock ค่ะพกกล้องมาด้วยค่ะแล้วรับรองเลยนะคะว่าพอยกกล้องขึ้นปุ๊บนะคะทุกคนก็จะมีรอยยิ้มให้กับเราเหมือนแบบนี้ล่ะค่ะ
บรรยากาศของตลาดปลาแห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าบ้านๆง่ายๆ ไม่มีกฎเกณฑ์มากมายนักค่ะ เราจะเห็นว่าแม้แต่การขนส่งปลาขึ้นจากเรือเนี่ยก็ไม่มีการใช้รอกเครื่องทุ่นแรงใดๆทั้งนั้น แต่จะเป็นการโยนรับกันอย่างชำนาญค่ะทำให้นักท่องเที่ยวอย่างเราๆเนี่ยต้องคอยลุ้นเอาใจช่วยไปด้วยค่ะ พอขึ้นจากทะเลปุ๊บนะคะ ปลาทั้งหมดเนี่ยก็จะมากองรวมกันที่พื้น และก็จะมีการคัดแยกชนิดปลาขนาดปลากันตรงนั้นเลยค่ะ แต่ว่าที่สนุกที่สุดเลยนะคะ ก็คือขั้นตอนของการซื้อขายต่อรองราคาค่ะ เราจะเห็นคนซื้อคนขายตะโกนโหวกเหวกไปมา แต่ก็ไม่มีใครโกรธกันนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นธรรมเนียมของเขาอยู่แล้วค่ะ ตกลงราคากันได้ แม่ค้าก็จะขอดเกล็ดตัดแต่งชิ้นปลาด้วยมีดโค้งแปลกตาอย่างชำนาญค่ะ หรือถ้าซื้อไม่มากเนี่ย ในอาคารตลาดใกล้ๆกัน ก็จะมีแผงขายอาหารทะเลให้ได้จับจ่ายกัน โดยเฉพาะกุ้งนะคะ มีอยู่ทุกไซส์ทุกราคา นอกจากนี้ค่ะ ยังมีปลาทะเลหน้าตาแปลกประหลาดมากมายหลายอย่าง ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่กิโลละ 1 บาท ไปจนถึงกิโลละ10,000 บาทก็มีค่ะ จนคนมุมไบเนี่ยพูดกันติดปากเลยนะคะ ว่าจะรวยจะจนแค่ไหน ทุกคนในมุมไบก็กินปลาจากตลาดปลาเดียวกันค่ะ
นี่ไงปลาจระเม็ด อันนี้ปลากระบอกปะ อันนั้นปลาฉวากปะ
ไม่รู้เลยครับ
หลังจากที่กู๊ดพาทุกคนเดินฝ่าจราจรย่อมๆนะคะ เข้ามาในที่สุดเรามาถึงปลายทางของซาซุนด็อกแล้วค่ะ เพราะว่านี่นะคะคือสิ่งที่กู๊ดเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมเห็นมาก ไม่ใช่ปลานะคะ คือตรงนู้นเลยค่ะ เป็นจุดเชื่อมต่อนะคะ ระหว่างทะเลอาหรับแล้วก็อินเดีย ถือได้ว่าเป็นแหล่งอาหารทะเลสำคัญมากๆของคนมุมไบค่ะ เรือประมงนะคะเขาก็จะออกไปหาปลากันอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะ แล้วพอหาปลามาได้เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะคุณผู้ชม เอาปลาไปไว้ไหนสงสัยใช่ไหมคะเขาก็จะเอาปลาที่หาได้เนี่ยแหละค่ะ มาส่งต่อที่ซาซุนด็อก ซึ่งเรียกได้ว่าเหมือนกับเป็นสะพานปลาบ้านเราอะค่ะ อย่างที่บ้านเราก็มีสมุทรสาครนะคะ สะพานปลาใหญ่ ๆ แต่ว่าคงไม่ได้คึกคักวุ่นวายเท่านี้นะคะ ได้ปลามาเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมคะพอปลาลงเนี่ยบอกได้เลยว่าโกลาหลมากๆ มีพ่อค้าแม่ค้ามารุมซื้อปลากันมากมายเลยค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะพ่อบ้านแม่บ้านด้วยที่อยากจะได้อาหารทะเลสดๆใหม่ๆราคาถูกๆแบบนี้แหละค่ะ กลับไปทำอาหารที่บ้านกันค่ะ ที่นี่ก็เลยมีผู้คนมากมาย กลายเป็นจลาจลย่อมๆเลย เพราะของที่ขายเนี่ยไม่ได้มีแต่ปลาธรรมดานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในท้องทะเลเลย มีปู มีกุ้ง มีกั้ง มีหอย ปลานี่ก็มีหลายชนิดมากค่ะ มีปลาจาระเม็ด ปลาต่างๆที่เราเคยเห็น หรือปลาแปลกๆนะคะ ปลากระเบนตัวใหญ่ๆเลยนะคะ มีลูกปลาฉลามตัวเล็กนิดนึงก็มีค่ะ หรือว่าปลาฉลามตัวใหญ่เบิ่ม ปลานกแก้วนะคะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะที่นี่ อนุเคราะห์โดยคุณป้า ชาวโกลี
แต่นอกจากตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศตลาดปลาบ้านๆของอินเดียแล้วนะคะ ที่ประทับใจมากๆเลยค่ะ ก็คือพี่น้องที่ทำงานที่ตลาดปลาที่นี่ น่ารักเป็นมิตรทุกคนเลยล่ะค่ะ ยิ่งเห็นว่าเราเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวแค่ 3 คนจากคนในตลาดเป็นพันๆหมื่นๆคนนะคะ พี่ๆน้องๆหลายคนก็จะละจากงานมาถ่ายรูปมาพูดคุยกับเรากันอย่างสนุกสนานเลยล่ะค่ะ บอกเลยนะคะว่าคนอินเดียเนี่ยเป็นมิตรสุดๆแล้วล่ะค่ะ
One more, one more, one more, one more. เอกดอ เอกดอतीन चलो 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 आप भी चलो चलो मेहरबानी
แต่คนที่นี่นะคะเขาบอกว่าการที่เขามาถ่ายรูปกับเราเนี่ยไม่ได้อยากถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกให้ตัวเองนะคะเขาอยากให้เราในฐานะนักท่องเที่ยวเนี่ยมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับประเทศอินเดียนั่นเองค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ เห็นบรรยากาศบ้านๆง่ายๆแบบนี้อย่าคิดว่าที่นี่ทำเงินได้น้อยนะคะในแต่ละวันเนี่ยจะมีเรือมาเทียบท่าเกือบ 2,000 ลำ มีการขายปลากัน 20,000 กิโลกรัมต่อวันเป็นอย่างต่ำแล้วก็จะสร้างรายได้เนี่ย 10 ล้านบาทหรือว่าเดือนละ 300 ล้านบาทค่ะเป็นรายได้จากการส่งออกกว่า 150 ล้านบาทและที่สำคัญที่สุดเลยนะคะก็คือตลาดปลาแห่งนี้สร้างรายได้ให้กับทุกคนกว่า 20,000 ชีวิตอีกด้วยค่ะ
สิ่งหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมที่ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะแปลกตาพอเดินเข้ามาค่ะก็คือที่เนี่ยจะมีผู้หญิงชาวอินเดียทำงานอยู่เยอะมากๆเลยนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยมีความรู้สึกว่าขัดแย้งเราได้ยินมาว่าผู้หญิงที่อินเดียส่วนใหญ่เขาจะอยู่ที่บ้านกันไม่ทำงานนะคะแต่ดูสิคะคุณผู้ชมที่นี่เนี่ยมีคุณแม่คุณป้าเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้มีแต่ผู้หญิงด้วยนะคะผู้ชายที่นี่ก็เหมือนกันค่ะเมื่อกี้ไปคุยกับพี่ๆที่นี่มาเขาบอกว่าเขาเนี่ยคือชนชาติชาวโกลีที่อยู่ที่นี่ดั้งเดิมของมุมไบค่ะโดยอาชีพหลักของเขาเลยก็คือการประมงหาปลาซื้อขายปลากันเนี้ยแหละค่ะตรงนี้ก็เลยเป็นชุมชนสำคัญของพวกเขาเลยที่มีการทำมาหากินอาศัยอยู่กันนะคะ
แต่ถ้าเราสังเกตให้ดีนะคะ ถึงที่นี่จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายทำงานร่วมกัน แต่เขาก็จะมีการแบ่งแยกหน้าที่กันอย่างชัดเจนค่ะ ถ้าเป็นหนุ่มๆชาวโกลีเขาจะมีหน้าที่ออกเรือไปหาปลาในทะเล ซึ่งที่นี่จะเป็นประมงพื้นบ้านออกเรือกันแทบทุกวันค่ะ ไปหาปลาสดๆอร่อยๆมาขายกันที่นี่ แต่พอเรือเทียบท่าปุ๊บนะคะ ผู้ชายก็จะไม่ขึ้นจากเรือแปลงร่างเป็นพ่อค้าค่ะเพราะการขายปลานั้นจะเป็นหน้าที่ของผู้หญิงชาวโกลี เราต้องบอกเลยนะคะว่าแม่ค้าปลาโกลีแข็งแกร่งจริงๆค่ะ ต้องทำหน้าที่ทั้งเรียกลูกค้าต่อรองราคา แล้วก็ต้องชำแหละตัดแต่งปลาอาหารทะเลสารพัดรูปแบบให้กับลูกค้า รวมถึงต้องแบกปลาหนักๆเป็น 10 10 โลไว้บนหัว เดินหาลูกค้าเดินส่งของให้ลูกค้า เห็นดูแล้วนะคะเหมือนง่ายก็เลยขอคุณพี่ชาวโกลีมาฝึกงานแบกกะละมังปลาไปส่งบ้างค่ะ คุณป้าชาวโกลีเนี่ยก็ใจดีมากเลยนะคะ สอนกันเยอะมาก แต่บอกเลยค่ะทุกคนว่าพอลองทำแล้ว ยากมาก เป็นความสามารถเฉพาะตัวจริงๆเลยล่ะค่ะ
เอ้ยเดินได้อยู่เดินได้อยู่ นั่นไง เขาสอนแล้ว อันนี้ชาวโกลีกำลังสอนอยู่นะคะ ว่าจะ <laughs> ไม่ได้ส่งเลยเพราะผมเราสกปรกกว่าบอกเลย <laughs> คุณป้าที่นี่กำลังสอนวิชาชีพอยู่นะคะ คนอินเดียน่ารักมาก นั่นไง นั่นไง ว่าผมเนี่ย <laughs> กลิ่นปลาทั้งคืนแน่เลย ตอนนี้นะคะ บอกเลยว่าเราได้ครีมนวดแบบใหม่กลิ่นปลามาแล้วค่ะ ทีเคอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ เดินไม่ได้อะ ตอนนี้นะคะ8โมงกว่าแล้วค่ะ เดินเล่นมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ บรรยากาศรอบๆก็จะเริ่มซาค่ะ เหมือนกับที่เขาบอกไว้เป๊ะเลยคุณผู้ชมว่าใครอยากจะมาแซซูนด็อกช่วงคึกคักเนี่ยต้อง7โมงถึง8โมงเท่านั้น เพราะว่าถ้าหลังจากนี้ใช่ไหมคะ คนที่เขามาซื้อปลาทั้งพ่อค้าแม่ค้าพ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยซื้อปลากลับก็จะกลับไปทำอาหารไปขายต่อนะคะ ส่วนชาวประมงได้สตางค์แล้วก็จะออกไปหาปลาหรือว่าไปพักผ่อนสำหรับวันนี้นั่นเอง บรรยากาศที่สะพานปลาแห่งนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่สภาวะสงบสุขตามปกติค่ะ
การมาพิสูจน์ของเราวันนี้นะคะทำให้เห็นเลยว่าไกด์บุ๊กรีวิวต่างๆที่เราได้อ่านได้เห็นกันเนี่ยก็ไม่จริงเสมอไปนะคะ ขึ้นอยู่กับมุมมองการท่องเที่ยวของแต่ละคนมากกว่า ใครอยากมาตลาดปลามุมไบพี่ๆที่นี่บอกว่ามาได้ไม่เสียตังค์สักบาทค่ะ สิ่งเดียวที่ต้องกลัวก็คือกลิ่นปลานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ รองเท้ายางกันลื่น กันกลิ่นคาวปลา เสื้อผ้าพร้อมทิ้งเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะ ใครอุปกรณ์พร้อมใจพร้อมตามมาเลยค่ะ พี่น้องชาวโกลีที่นี่ยินดีต้อนรับค่ะ
พอดีเลย รอดตายแล้ว